สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะวันนี้ครูเฟื่องมารีวิวนะคะ นวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ เป็นนวัตกรรมโดรนนะคะ ช่วยแก้ปัญหานะคะ สิวฝ้านะคะ สิวฝ้าตรงจุด แก้ปัญหาสิวฝ้าตรงจุดนะคะ นี่เป็นนวัตกรรมนะคะ โดรนนะคะโปรแอคเน่นะคะ ช่วยเรื่องนะคะ คนที่เป็นสิวนะคะ ลดอาการอักเสบของผิว ช่วยให้ผิวนะคะกระจ่างใสนุ่มอิ่มฟูนะคะ อันนี้คือเป็นมีสารสกัดจากเลือดมังกรนะคะ แล้วก็อาบูตินนะคะ จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะซิก้าใบบัวบกนะคะ นี่คือช่วยแบบโอ้โห มี silver nano ด้วยนะคะ นี่นะคะฟื้นฟูผิวเร่งด่วนลดการอักเสบของผิวลดสิวนะคะ รักษานะคะฟื้นฟูผิวแบบโอ้โหเร่งด่วนเลยนะ และส่วนคนที่มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ้าแดดนะคะ ฝ้าเลือดนะคะ ฝ้าลมนะคะ ฝ้าที่ไม่ได้ดูแล